เย้สวัสดีทุกคน เอมิกาพาไปดูวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอิบารากิอีกแล้วนะเรามาเก็บแอปเปิลกันวันนี้เราอยู่ที่สวนฟูจิตะริงโกะ ริงโกะก็แปลว่าแอปเปิลนั่นแหละวันนี้เราจะมาเก็บแอปเปิลก็คือค่าเข้า500 เยนใช่ไหมแล้วก็จะได้ถุงคนละใบนี่ แล้วก็เก็บแอปเปิลกลับบ้านได้คนละ3ลูก เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะว่ามันมีแอปเปิลสายพันธุ์อะไรบ้างมันขึ้นชื่อมากนะที่เนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันปะทุกคนตื่นเต้นมากเลยเก็บแอปเปิลครั้งแรกไปเร็ว นี่เรากำลังเดินเข้าสวน เฮ้ยลูกแอปเปิลลูกเล็ก เห็นปะ ลูกเล็กนิดเดียวเอง
เออน่ารักดีอะ
อันนี้มันต้นเล็กอ่ะน่ารักมากเลยแต่เราไม่เอาลูกนี้เพราะว่ามันไม่คุ้ม <laughs> เราต้องเอาลูกใหญ่จ้าไปอุ้ยดูดิทุกคนเต็มต้นเลย เห็นไหม เราจะเก็บลูกไหนอะเราไม่รู้ว่าลูกไหนสุกไม่สุก
ได้หมดแหละคิดว่า
สีเขียวชอบกินมากนะสีเขียวหอมมาก เขาชอบกินสีเขียว เต็มเลยทุกคน โอ้ย
Aksidente to tayo. Paano to tayo?